อันนี้จะมาปลูกแตงกันนะคะ แตงกวา ปลูกแตงกวากันนะคะ แตงพวงมาลัยนะคะ อันนี้กินกรอบนะคะ โตเร็วค่ะ ต้นแตงกวานะคะ น้ำ น้ำดิ ไปน้ำ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้รับชมกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ